พวกเรา3/4โรงเรียนศรีวิไลวิทยา กลุ่ม The Angel วันนี้เราจะมานำเสนอเพลงปริซึมและพีระมิดเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ปริซึมปริซึมปริซึมสุปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ พื้นฐานคูณศูนย์นั่นไง พื้นฐานคูณศูนย์นั่นไงจงจำเอาไว้จำไว้ให้ดีจงจำเอาไว้จำไว้ให้ดี พีระมิดพีระมิดพีระมิดสุปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่1ส่วน3ของปริซึมนั่นไง1ส่วน3ของปริซึมนั่นไงจงจำเอาไว้จำไว้ให้ดีจงจำเอาไว้จำไว้ให้ดี
ขอบคุณพวกเอ้ย ขอบคุณที่รับชมพวกเรากลุ่ม The Angel ขอขอบคุณค่ะ